ปรับโฉมเดือด MG IM6 รถไฟฟ้า SUV ล้ำกว่าเดิมทั้งภายนอกภายในเพิ่มตัวเลือกขุมพลัง EREV วิ่งไกลสุดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โล ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ MG ถือเป็นหนึ่งในค่ายรถจีนที่ทำตลาดในไทยมานานกว่า สิบ ปี มี line-up รถให้เลือกแบบครบๆ ตั้งแต่รถเล็กแบบ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ไปจนถึงรถกระบะอย่าง Extender และเมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็เพิ่งเปิดตัวรถไฟฟ้า SUV หรูอย่าง MG IM6 ที่ขอมาต่อกรสู้กับ Tesla แต่หลายคนอาจไม่ค่อยชอบหน้าตาของรถคันนี้เท่าไหร่ พี่จีนเลยจัดให้มีการปรับโฉม MG IM6 ใหม่พร้อมหน้าตาที่เฉียบคมขึ้น ออปชั่นที่เยอะกว่าเดิมภายในที่หรูขึ้น ความล้ำที่มากขึ้น แถมเสริมทัพด้วยขุมพลังใหม่ EREV ที่วิ่งได้ไกลระดับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร คลิปนี้ที่สุดจะพาไปดูกันว่า MG IM6 รุ่นปรับโฉมใหม่ จะว้าวกว่าเดิมมากแค่ไหน พร้อมคาดการณ์ราคาในไทยอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่มิติตัวรถและดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย MG IM6 รุ่นปรับโฉมจะยาว สี่จุดเก้าสามเจ็ด เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าแปดแปด สูง หนึ่งจุดหกเจ็ดหนึ่ง ระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้าหก เมตร ในรุ่นขุมพลัง EREV ส่วนรุ่นขุมพลังไฟฟ้าล้วนจะสั้นกว่า ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร หากเทียบกันกับ IM6 รุ่นเดิมที่ขายในไทย พบว่ารุ่นใหม่จะยาวขึ้น สามจุดสาม เซน กว้างเท่าเดิมสูงกว่าเดิมเล็กน้อย ฐานล้อยาวกว่า หนึ่ง เซนติเมตร ถือว่าไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก เพราะยังใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มเดิม ส่วนดีไซน์ภายนอกเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไฟหน้าเป็นรูปทรง Y shape ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Starlight ในรุ่นท็อปจะมี LiDAR แบบ ห้าสองศูนย์ ลายบนหลังคาประสิทธิภาพดีขึ้น โลโก้หน้าถูกย้ายมาบนฝากระโปรง ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ยาวซ้ายจรดขวาคล้ายเดิม มีชื่อเรียกว่า Skyline สองจุดศูนย์ แต่ดีไซน์ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วปัดเงาพร้อมยางสปอร์ตจาก Pirelli สำหรับภายในเรียกได้ว่าดีไซน์ใหม่แต่ยังมินิมอลไม่เหมือนเดิม เพิ่มเติมความล้ำให้มากขึ้น หน้าจอยาวที่รวมมาตรวัดและ infotainment จากเดิมมีขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว อัพไซส์ให้ใหญ่ยาวขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด ห้า เค เอาจอคอนโซลกลางออกและเพิ่มหน้าจอฝั่งคนนั่งขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ สาม เค เข้ามาแทน พร้อมระบบปฏิบัติการ IMAIOS Gen ใหม่ รันด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ส่วนพวงมาลัยเรียกได้ว่าจะเป็นแบบเต็มวงหรือแบบครึ่งเดียวไม่บังจอก็ได้นะ เบาะนั่งของ IM6 ใหม่ก็ยังเป็น ห้า ที่นั่งลาย Six Pack ป๊อปเปาะโซฟาเหมือนเดิม เบาะข้างคนขับสามารถปรับโหมด Zero Gravity เอนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา เบาะนั่งรองรับระบบเป่าลมอุ่นเบาะร้อนระบบนวดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และสามารถปรับเบาะได้หลากหลายแบบตามการใช้งานกันเลย นอกจากนี้ออปชั่นเด่นภายในมีทั้งตู้เย็นขนาด สิบเอ็ด ลิตร ทำได้ทั้งความร้อนและเย็น หลังคา Panoramic Glass Roof พร้อมม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แท่นชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ไฟตกแต่งห้องโดยสาร Ambient Light ระบบเสียงรอบทิศทางลำโพง ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง จุดยึดแม่เหล็ก IM Max ก็ยังมี แถมฟังก์ชัน Rainy Night Mode สามารถแสดงภาพในที่มืดรอบคันได้ชัดกว่าเดิม เพื่อการขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบ Safety ก็จัดมาให้แบบครบครัน แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยคือระบบช่วยเหลือการขับขี่ IMAD สามจุดศูนย์ รันด้วยชิป NVIDIA Drive Thor ทำงานร่วมกันกับ LiDAR บนหลังคา รองรับระบบ Navigation on Pilot ระบบช่วยจอด เอ ไอ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติหน้าหลัง รวมถึงระบบ เอ ดี เอ เอส อื่นๆ ก็มีให้ครบๆ รองรับระบบขับขี่อัตโนมัติได้เต็มรูปแบบ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องเด่นต่อไป ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับแพลตฟอร์ม MG IM6 รุ่นปรับโฉมจะมาพร้อมแพลตฟอร์มอัจฉริยะรุ่นใหม่ Lizard Digital Chassis สองจุดศูนย์ ที่ล้ำกว่าเดิม พร้อมระบบ Brake by Wire จาก Continental เอ็ม เค ซี ทู ส่งผลให้ล้อหลังเลี้ยวได้มากกว่าเดิมที่ สิบแปด องศา ทำให้รัศมีวงเลี้ยวแคบลงเหลือเพียง สี่จุดเจ็ดเก้า เมตร จากรุ่นเดิมที่ ห้าจุดศูนย์เก้า เมตร แม่แคบกว่านี้นี่ก็รถสามล้อแล้วนะเนี่ยช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลัง Multi-Link ในรุ่นท็อปจะมีช่วงล่างถุงลม ระบบเบรก และช่วงล่างลดความหัวโยกเหมือนรุ่นก่อน แต่ปรับจูนให้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดคือเรื่องของขุมพลัง IM6 รุ่นปรับโฉมมีให้เลือกถึง สอง รูปแบบ ทั้งขุมพลังไฟฟ้าล้วน บี อี วี และแบบ EREV มาพร้อมแบตเตอรี่สถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ทั้งคู่ เริ่มกันที่ขุมพลังใหม่ EREV กันก่อนเลย ย่อมาจากคำว่า Extended Range Electric Vehicle Gen ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป มีชื่อว่า Stella ทำงานเหมือนกันกับขุมพลัง e-Power ของนิสสันที่มีเครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟ และตัวรถจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่า ขุมพลังจะประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าเป็นตัวปั่นไฟ ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิลิคอนคาร์ไบด์ แปดร้อย โวลต์ที่มีชื่อว่า Hurricane มีเฉพาะรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น กำลังสูงสุด สามร้อยสิบสาม แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ Super Freevoy Max ที่ร่วมมือกับ ซี เอ ที แอล ขนาด ห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาวและ หกสิบหก กิโลวัตต์อาวแม่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่น้องๆรถไฟฟ้าล้วนเลยทีเดียว พร้อมใช้วัสดุป้องกันแบตระดับอากาศยาน ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ในเวลา หกจุดสี่ วินาที รุ่นแบตใหญ่สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน ส่วนการชาร์จรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ เมื่อแบตเตอรี่บวกน้ำมันเต็มถังจะวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยสอง กิโลเมตร ในมาตรฐาน ซี แอล ที ซี เหมือนกัน เคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียง สี่สิบแปดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น โดย MG บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่รถ EREV วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียวถึงแม้จะมีตัวเลือกแต่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ก็มีสมรรถนะไม่แพ้รถขับสี่ ทาง MG เลยขอขิงด้วยการเอารถคันนี้มาขับลุยหิมะแข่งกับ Range Rover ที่ใช้ระบบขับสี่ ให้รู้แล้วรู้รอดกันซะเลย แม่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนอีกขุมพลังหนึ่งกับขุมพลังไฟฟ้าล้วน บี อี วี มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive โดยรุ่น Rear Wheel Drive มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี และรุ่น All Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้กำลังรวมสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ในเวลาเพียง สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จไฟยังไม่ระบุความเร็ว บอกแค่ว่าชาร์จ สิบห้า นาทีเพิ่มระยะทางวิ่งได้ไกลสุด สามร้อยสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี กันเลยนะ และมาถึงอีกเรื่องที่ใครหลายคนอยากจะรู้กับเรื่องของราคาว่าพี่เขาจะเปิดมาเป็นยังไง MG IM6 รุ่นปรับโฉมเปิดราคา presale ในจีนอยู่ที่ สอ แสนเก้าพันเก้าร้อย ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท หากเทียบกับ IM6 รุ่นเดิมที่ขายในจีน สเปคใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเราจะแพงขึ้นประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ กลับมาที่บ้านเรา MG IM6 สเปคไทยรุ่นปัจจุบันมีราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หากนำสัดส่วนเดียวกันจากที่จีนมาคาดการราคา IM6 รุ่นปรับโฉมในไทย จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดพัน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาถือว่าเกาะกลุ่มกับรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าพรีเมียม อย่าง Avatr หนึ่ง หนึ่ง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ หรือ Tesla Model Y อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเขามีโปรลดเป็นหลักแสนบาท ราคาก็จะถูกลงกว่านี้พอสมควรนะครับ MG IM6 หรือชื่อในจีนรุ่น LS6 รุ่นปรับโฉม ถือว่าปรับทุกอย่างมาให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหน้าตาภายนอกภายใน ฟังก์ชันการใช้งานรวมถึงตัวเลือกขุมพลังใหม่ เรียกได้ว่าน่าใช้ขึ้นเป็นกอง ส่วนในบ้านเราคาดว่าทาง MG ประเทศไทยจะยังไม่เปิดตัว IM6 โฉมใหม่เร็วๆนี้ เพราะเพิ่งเปิดตัวรุ่น Premium Long Range ที่ราคาอยู่ระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว คงต้องรอกันอีกสักพักเลย ที่เด็ดอยู่ที่ขุมพลัง EREV ที่ต้องมาลุ้นกันว่าคนไทยจะมีสิทธิ์ไหมนะ ถ้าเปิดขายจริงๆ อาจจะจับกลุ่มคนที่อยากได้ feel รถไฟฟ้า แต่ไม่อยากปวดหัวเรื่องที่ชาร์จก็เป็นได้ และคุณผู้ชมนะครับ คิดว่า MG IM6 รุ่นปรับโฉมคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อยากให้เข้ามาขายในไทยไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ